ดีวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฝนตกแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆ ดูด้านหลังชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ตอนนี้วันนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้ว เย้ ดีใจจังเลยนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศดีกว่า แบบนี้เลยค่ะ ฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นไม้สดชื่นเลยนะคะ วันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ดูค่ะ ต้นไม้สดชื่นเลย ความแรงพอสมควรนะคะ ตอนนี้ความแรงของต้นไม้ มีรังนกด้วยนะคะ นี่เขามาทำไว้แต่ว่าไม่มีนะคะ พากันไปแล้วนะคะ ความสดชื่นก็จะมาเยือนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านกันสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ หน้าบ้าน มองไม่เห็นภูเขาเลยค่ะ ตอนนี้ มองไม่เห็นภูเขา ขาวไปหมดนั่นค่ะ บรรยากาศฝนตก ต้นไม้ก็จะสดชื่นนะคะ อันนี้คือต้นบอนที่ซื้อมาใหม่นะคะ ต้นฉบับต้องมีสีชมพูด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ มีแค่เขียว มีแค่นี้นะคะ รอดูนะคะ นี่ลิ้นมังกรก็จะได้รับสายฝนที่สดชื่นเช่นกันนะคะบนโน้นก็มีต้นไม้นะคะเพื่อนๆ บนโน้นก็มีต้นไม้ ยาวไปตลอดแนวเลยจ้า สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป โอ้ต้องร้องเพลงนี้นะคะ ฝนตกต้องร้องเพลงนี้ สบายสบาย บรรยากาศฝนตกไปแล้ว แต่ว่าวันนี้กำลังซักผ้าอยู่เลย สงสัยต้องเอาผ้าไปอบอีกแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม บ๊ายบายค่ะ